โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับคุณครูก็จะมาทบทวนความรู้ของน้องม.1 นะครับที่เกี่ยวกับความร้อนนะครับ วันนี้ คาบที่แล้วหรือคลิปที่แล้วนะครับคุณครูก็ได้สอนไปแล้วเกี่ยวกับผลของความร้อนที่ทำให้สารเปลี่ยนอุณหภูมินะครับในคลิปนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับสารเปลี่ยนสถานะ มาดูว่าเราจะมีวิธีในการคำนวณยังไงบ้างนะครับถ้าสารเปลี่ยนสถานะนะครับมีสูตรคำนวณด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ Q คือปริมาณความร้อน ถ้าสารเปลี่ยนสถานะนะครับเราต้องใช้สูตร Q เท่ากับ M L M กับ L ทำอะไรลูก M มันคูณกับ L เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละตัวแปรนั้นหมายถึงอะไรนะครับเริ่มจาก Q ก่อนนะครับ Q เหมือนเดิมครับ Q ก็คือปริมาณความร้อน โอเคปริมาณความร้อน M คืออะไร M ก็คือ มวลของสารเหมือนเดิมนะครับมวลของสาร มวลของสารนะครับมวลของสารเนี่ยนะครับมันก็มีหน่วยเป็นกรัมเหมือนเดิมอย่าเพิ่งใส่เนาะมาดูอันนี้ก่อน L คืออะไรนะครับ L ก็คือความร้อนแฝง นะครับ ความร้อนแฝง นะครับใส่หน่วยได้เลยนะครับปริมาณความร้อนมีหน่วยเป็นแคลอรี่ เหมือนเดิมหรือ CAL นะครับมวลของสารมีหน่วยเป็นกรัมหรือตัว G นะครับและความร้อนแฝงมีหน่วยเป็น แคลอรี่ต่อกรัมนะครับ ทีนี้2บรรทัดว่างคืออะไรนะครับคุณครูจะให้ความร้อนแฝงของน้ำมาเลยนะครับความร้อนแฝงของการหลอมเหลวของน้ำนะครับย่อนะความร้อนแฝงของการหลอมเหลวของน้ำหรือ L หลอมมีค่าเท่าไหร่มีค่าเท่ากับ80แคลอรี่ต่อกรัม ความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอนะครับของน้ำนะคุณครูเขียนแทนด้วย Li นะครับ Li มีค่าเท่าไหร่540แคลอรี่ต่อกรัม นะครับมาลองคำนวณเลยเรารู้สูตรแล้วนะครับ แคนโดนปุ่มอีกแล้ว นะครับมาที่ข้อ1นะครับข้อ1นะครับจงคำนวณปริมาณความร้อนคำนวณ Q ที่ทำให้น้ำแข็ง20กรัมได้ M มาอีกแล้วลูกนะครับหลอมเหลวเป็นน้ำที่0องศาน้ำมีความร้อนแฝงของการหลอมเหลว80แคลอรี่ต่อกรัมแสดงว่าให้อะไรลูกความร้อนแฝงก็คือ L นั่นเองนะแค่คุณครูเขียนมาเท่านี้บางคนคำนวณล่วงหน้าเลยโอ้โหไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นมาเริ่มทำช้าๆไปด้วยกันนะครับ โจทย์กำหนดอะไรก่อนนะครับขออภัย เขียนผิดอีกแล้ว ช้าๆช้าๆนะครับเริ่มจากวิธีทำ เราต้องเขียนอะไรก่อนเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาหรือ โจทย์กำหนดก่อนนะครับโจทย์กำหนดอะไรบ้างลูกโจทย์ให้มวลของน้ำแข็งหรือให้ M มา มวลก็คือ ให้มวล20กรัมให้อะไรมาอีกลูกนะครับ แล้วเหลวเป็นน้ำที่0องศาให้เดลต้า T มาหรือเปล่าค่าครูไม่ใช่นะอันนี้เขาบ่งบอกว่าน้ำแข็งเนี่ยนะครับมันหลอมเหลวที่อุณหภูมิเท่าไหร่เฉยๆไม่ใช่เดลต้า T นะครับถ้าเดลต้า T ต้องมีช่วงอุณหภูมิเท่าไหร่2อุณหภูมินะครับ น้ำมีความร้อนแฝงของการหลอมเหลวความร้อนแฝงก็คือให้ L หลอมมาให้ L หลอมของน้ำมาเท่าไหร่ลูก80นะครับ80แคลอรี่ต่อกรัมโอ้ล้นบรรทัดอีกแล้ว80แคลอรี่ต่อกรัมนะครับพอเราได้สิ่งที่โจทย์กำหนดแล้วเราก็มาเขียนสูตรครับจากสูตร ปริมาณความร้อนเท่ากับมวลคูณด้วยความร้อนแฝงเอาครูทำไมไม่ใช่ Q เท่ากับ mc delta T ล่ะครับอันนั้นครูสอนผิดหรือเปล่าไม่ใช่นะอันนั้นคือในกรณีที่สารมันเปลี่ยน อุณหภูมิ แต่ในกรณีที่สารเปลี่ยนสถานะเราจะใช้สูตรก็คือ Q เท่ากับ ml โอเค พอเราเขียนสูตรเสร็จแล้วนะครับต่อเลยแทนค่าลูกแทนค่าปริมาณความร้อน คูณตามตำแหน่งเลยนะครับมวลเท่าไหร่ครับมวลก็คือ20 20คูณกับ L L คือความร้อนแฝงก็คือ80 20คูณ80เอาคูณออกมา2 8 16 1,600 แคลอรี่นั่นเองดังนั้นนะครับถ้าน้ำมันต้องการน้ำ20 กรัมมันจะหลอมเหลวที่0องศาเนี่ยมันต้องมีความร้อนกี่แคล 1,600 แคลอรี่นะครับ ดังนั้น ปริมาณความร้อนมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ลูกปริมาณความร้อนมีค่าเท่ากับ 1,600 แคลอรี่โอเคมาลองทำอีกสักข้อหนึ่งนะครับข้อนี้นะครับเขาบอกว่าไอน้ำ5 กรัมจะควบแน่นเป็นน้ำที่100องศาไอน้ำต้องคายความร้อนกี่แคลอรี่ นะครับ ไอน้ำ5 กรัมแสดงว่าโจทย์ให้อะไรมาลูกให้มวลหรือให้ m มาแล้วจะควบแน่นเป็นน้ำที่100องศาไอน้ำต้องคายความร้อนกี่แคลอรี่หา Q เหมือนเดิมครับหาปริมาณความร้อนว่ามันจะคายความร้อนออกไปกี่แคลอรี่โดยที่เขาให้น้ำมีความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอหรือเขาให้ Li มาเท่าไหร่ให้ Li มา540แคลอรี่ต่อกรัม มาเริ่มทำพร้อมกัน วิธีทำ โจทย์กำหนดอะไรนะครับต้องเขียนไว้ก่อนนะครับจะได้นำมาคำนวณง่ายๆนะครับ โจทย์กำหนดอะไรบ้างลูกโจทย์กำหนดมวลหรือว่า m เท่าไหร่ไอน้ำ5กรัม5กรัมนะครับให้อะไรมีอีกให้ความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอหรือ Li ของน้ำนะก็คือ540แคลอรี่ต่อกรัม พอเราได้แล้วทำยังไงต่อลูกเอา จากสูตรนะครับเราก็ต้องเขียนสูตรในการคำนวณลงไปก่อน Q เท่ากับมวลคูณด้วยความร้อนแฝง ทำการแทนค่าเลย แทนค่า Q ก็เท่ากับเท่าไหร่นะครับ Q ก็เท่ากับ มวลเขียนไปแล้วขออภัย Q เท่ากับมวลเท่าไหร่ลูกมวล5กรัมนะครับไอน้ำ5กรัมคูณกับความร้อนแฝง L เท่าไหร่ครับ L ก็คือ540แคลอรี่คูณได้เท่าไหร่5 4 25 5 25 2,700 แคลอรี่ เอาแปลความหมายสิ 2,700 แคลอรี่หมายถึงอะไรหมายความว่าไอน้ำ5กรัมเนี่ยถ้ามันจะควบแน่นเป็นน้ำที่100องศามันต้องคายความร้อนออกไป 2,700 แคลอรี่นั่นเองเอาตอบให้เสร็จนะครับ ดังนั้น ปริมาณ ความร้อนนะครับ ที่ คาย ออกไปโอ้วันนี้เรียบเรียงคำไม่สวยเลยนะครับ มีค่าเท่ากับ 2,700 แคลอรี่ โอเคนะครับก็ทวนอีกรอบนะครับถ้าสารเปลี่ยนอุณหภูมิใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T ถ้าสารเปลี่ยนสถานะเราใช้สูตร Q เท่ากับ ml นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะพักเบรกอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมานำสูตรคำนวณต่างๆเนี่ยนะครับไปแปลผลว่าถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้เราจะมีวิธีในการวิเคราะห์ยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับผม